ครับผมสวัสดีครับต้อนรับสู่ Nmax moto Touring นะครับ วันนี้ผมก็จะมา ล้างปั้มเบรกนะครับ ปั้มเบรกหลังนะตัวนี้นะครับ ก็หลังจากที่เราลุย ฝนลุยดินลุยโคลนมาแล้วนะฮะก็ล้างอัดจารบีเขาสักหน่อยนะฮะเพื่อ สุขภาพที่ดีของ เบรกหลังนะครับ ก็ ขั้นแรกก็ให้เราใช้ ประแจนะครับเบอร์สิบสองนะครับผมขันตัว ยึดปั้มเบรกหลังออกนะครับ สลักเบรกด้านหลังมันจะมีอยู่สองตัวนะครับ นี่นะครับดึงออกนะฮะ นะครับหน้าตาอย่างนี้ นะครับ ดึงสลักออกเสร็จแล้วก็ดึง ตัวล็อกผ้าเบรกออกนะครับ แล้วก็เอาผ้าเบรกออกนะครับ สังเกตผ้าเบรกผมเนี่ย ด้านหลังก็ยังไม่หมดนะฮะยังมีจำเป็นร่องอยู่นะครับ นี่ก็จะยังถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะ เอาตัวดันผ้าเบรกออกนะครับ ก็เอาตัว ขาปั๊มออก สังเกตว่า ตรงผ้าเบรกเนี่ยมันจะมีคล้ายๆสนิมนะฮะขึ้นแล้วนะฮะ ผ้าบงผ้าเบรกนะฮะ ปกติเราก็จะใช้พวกเบรกคลีนเนอร์นะครับ แต่ว่าผมว่า นี่นะฮะตรง ขาปั๊มนะฮะ ขาปั๊มตรงนี้ฮะมันจะมีรอยรอยสึกอยู่นะครับ ตรงนี้แหละฮะถ้าเรายิ่งใช้ไปนานๆนะฮะตรงนี้มันมันก็จะเริ่มสึกนะครับ พอตรงนี้มันเริ่มสึกเข้าไปเยอะๆเนี่ยนะฮะเวลาเรา เราขับขับออกไปหรือว่าตอนที่เราเบรกนะฮะมัน มันมันจะทำให้ปั๊มเนี่ยนะฮะมันมันขยับนะฮะมันมันก็จะดังแบบปัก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 อย่างนี้นะฮะ นะวิธีแก้นะครับผมก็คืออ่าเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนขาเนี่ยทั้งทั้งทั้งขาเลยนะครับหรือนะครับหรือว่า จะใช้วิธีการเชื่อมพอกนะฮะก็คือให้ อ่าลงลงกลึงเขานะครับหรือว่าให้ช่างเขาเนี่ยให้ทำการเชื่อมนะครับ เชื่อมพอกในตัวขาเนี่ย นะครับเสร็จแล้วปุ๊บก็ ให้มันเข้าร่องเสร็จปุ๊บนะฮะเราก็ เอาใส่กลับที่เดิมนะฮะเนี่ยมันก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับตรงนี้ เสร็จปุ๊บที่เหลือเราก็เอาทาตรงขาปั๊มนะครับ ถ้ามันดีมันก็จะให้ตัวได้อย่างนี้นะครับมันก็จะ ดึงเข้าดึงออกอย่างนี้ได้ เห็นไหม เสร็จแล้วก็ใส่ตัว รองผ้าเบรกนะครับ สลักปั๊มนะครับ กิ๊บตัวนี้นะครับ กิ๊บตัวน้อยๆเนี่ยนะครับใส่เข้าไป ก็ขันเข้าไป เรียบร้อยครับเสร็จแล้วก็ขันเข้าไปนะครับ ก็จบไปแล้วฮะสำหรับการ ล้าง ปั๊มเบรกนะครับแล้วก็ อัดจารบีนะครับผมตัวนี้ หล่อลื่นป้องกันสนิมนะครับ ตัวนี้ก็ทำทุกครั้ง หลังไปลุยโคลนลุยดินลุยฝนมาก็ดีนะฮะแต่ผมก็จะล้างทุกๆหลังหน้าฝนก็จะทำการล้างทีหนึ่ง นะครับผม ก็สุดท้ายนี้ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยนะครับผม ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ